TAR Sport ภูมิใจนำเสนออนิเมะวันพันแมนตอนที่ เก้า ตอนที่แย่ที่สุดสำหรับคุณต้าครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยครับว่าทำไมผมรู้สึกว่าตอนนี้มันแย่เอามากๆสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบตอนนี้นะครับก็มีเยอะเหมือนกันนะ มันก็เลยกลายเป็นดราม่านิดหน่อยครับสำหรับคนที่ชอบและไม่ชอบ คราวนี้มาฟังเหตุผลของฝั่งที่ไม่ชอบอย่างผมกันบ้างครับ ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนนะครับที่พอใจและชื่นชอบเวอร์ชั่นนี้มากกว่าเวอร์ชั่นใหม่ แต่ถ้าหากใครเป็นสายมังงะจริงๆแล้วเราก็ฟังผมสักหน่อยนะครับ มาเริ่มกันเลย สำหรับมหกรรมในเรื่องของอนิเมะวันพันแมนนะครับที่มีการหักหลังคนดูอย่างเช่น มีการเอาภาพมาตัดแปะแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาขึ้นหน้าขึ้นหลัง ซูมเข้าซูมออก ผมถือว่าเป็นการหักหลังคนดูแล้วกันนะครับมันเป็นการดูถูกคนดูครับที่ดูอนิเมะมาหลายๆเรื่องเนี่ยพอมาถึงเรื่องที่เขาชื่นชอบ ทีมงานทำกับการ์ตูนที่เขาชื่นชอบด้วยการซูมเข้าซูมออกครับความรู้สึกไม่เหมือนกับการดูอนิเมะเลย ตรงนั้นข้ามผ่านไปก่อนแล้วกันเนาะไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นภาพแช่ สามสิบ วิรวมไปถึงกาโลสไลด์และอื่นๆครับมีมสีแสงเสียงที่เป็นนีออนโอ้โหไม่รู้จะบรรยายอย่างไร แต่ในตอนที่ เก้า แฟนคลับหลายๆ คนก็ทำใจไว้แล้วล่ะ แต่เขาก็บอกว่ามันจะเป็นตอนที่ดีที่สุดครับ ตอนที่ แปด เนี่ยมันก็ทำให้พวกเราได้รู้สึกว่าตอนที่ เก้า นั้นมันจะดีครับ แต่พอมาถึงตอนที่ เก้า เนี่ยมันมันก็จริงนะ แต่สำหรับเนื้อหาที่มันปล่อยออกมาครับ มันกลับกลายเป็นว่าทำให้แฟนมังงะอย่างผม และแฟนมังงะหลายๆ คนที่เฝ้ารอคอยถึงกับเหวอเลยทีเดียวครับ ผมใช้คำว่านอกจากหักหลังคนดูแล้ว ยังหักหลังอาจารย์มุระตะ หักหลังคนที่อ่านมังงะฉบับรวมเล่มด้วยเช่นเดียวกันครับ คนที่สนับสนุนมังงะด้วยการซื้อมาสะสมเอาไว้หรือซื้อมาอ่านครับ บางคนเนี่ยไม่ได้อ่านตามเว็บด้วยนะ เฝ้ารอคอยที่จะอ่านมังงะเฉพาะฉบับรวมเล่มเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เรียกได้เลยว่าเป็นมหกรรมการหักหลังครั้งใหญ่เลยล่ะ รวมไปถึงการหักหลังอาจารย์มุระตะ อาจารย์มุระตะเนี่ยจะมีการแก้ไขบทนะครับ เพื่อจะเชื่อมเนื้อหากับอนาคต หรือเนื้อหาที่จะมีตัวละครใหม่เข้ามา ยกตัวอย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงบทในฉากของจักรพรรดิเด็กนะครับ จะมีตัวละครที่เข้ามาในฉากด้วย อย่างเช่นไซตามะพระเอกของเราครับที่เข้ามาระหว่างที่จักรพรรดิเด็กกำลังถูกล่อลวงด้วย ในตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีพระเจ้านะครับที่เข้ามาแทรกแซงด้วยเช่นเดียวกัน แต่ไซตามะก็เข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทันครับ ในจังหวะที่พูดคุยกันเนี่ยมันทำให้ตัวของจักรพรรดิเด็กเนี่ยเข้าใจในตัวของฟินิกแมนมากขึ้น และหลังจากการต่อสู้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งไซตามะเนี่ยก็เข้ามาช่วยนะ ช่วยจักรพรรดิเด็กเอาไว้ และการมาช่วยครั้งนี้ครับ การต่อสู้นั้นมันไม่ได้จบลงที่การตุยของฟินิกแมนเหมือนกับเวอร์ชั่นที่ปล่อยไปในอนิเมะนะครับฟินิกแมนยังรอดชีวิตเพราะพลังของเขานั้นลดเหลือระดับภัยพิบัติลูกไก่ ซึ่งมันก็จะปูบทไปหาฟินิกแมนนะครับในอนาคตที่กลับตัวกลับใจ และเผลอๆเนี่ยอาจจะมีการมาช่วยฝั่งมนุษย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับความเป็นจริงแล้วฟินิกแมนไม่ใช่คนร้ายขนาดนั้นครับและมีความเป็นไปได้สูงมากๆที่จักรพรรดิเด็กและฟินิกแมนคือเพื่อนกันในอนาคตอีกหนึ่งอย่างครับความสามารถของไซตามะที่เข้ามาช่วยเหลือจักรพรรดิเด็กถึงแม้ว่าตัวของจักรพรรดิเด็กจะมองตามไม่ทันความเร็วของไซตามะซึ่งมันเร็วอย่างมหาศาลเวอร์วังอลังการงานสร้างแม้แต่ตัวฟินิกแมนก็มองตามไม่ทันรวมไปถึงวินและเฟรมก็มองความเร็วของไซตามะไม่ทันเหมือนกันเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของจักรพรรดิเด็กสงสัยในความสามารถของไซตามะและเขาก็จะกลายเป็นหนึ่งคนที่รู้ความสามารถของไซตามะในอนาคตครับตรงนี้บทนี้หายไปเลยและอีกหนึ่งบทครับวินและเฟรมนั้นได้รับพลังการเกิดใหม่จากฟินิกแมนฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่แฟลชประกายแสงจัดการไปและทั้งสองคนกำลังจะหลบหนีครับถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่านะหลบหนีไปได้แต่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ไซตามะตบตูบต่อยหมัดเดียวหมัดเดียว <laughs> หมัดเดียวหลับสองคนน่ะคือบทเหล่านี้ครับมีการแก้ไขใหม่จากอาจารย์มุระตะที่คิดเอาไว้แล้วนะครับว่าจะเชื่อมบทอย่างไรอนาคตจะมีตัวละครไหนโผล่ออกมาบ้างคราวนี้ถ้าหากทำเวอร์ชั่นตามหนังสือรวมเล่มนะฮะที่ไม่ใช่เวอร์ชั่นแบบเก่าเนี่ยก็มันจะมีการเชื่อมบทไปถึงการต่อสู้กันระหว่างไซตามะกับโอโรจิที่จะมีพระเจ้าเข้ามาแทรกแซงซึ่งมันหมายความว่าภาคสี่ภาคห้ามันจะมีครับและพระเจ้าก็จะโผล่มาแบบที่เพื่อนๆหลายๆคนจะรู้สึกว่าอ๋อไม่ได้โผล่มาแบบทำให้เรางงว่าเอ้ามาจากไหนอยู่ดีๆก็มามันถูกเชื่อมบทเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับพอมีพระเจ้าเพื่อนๆจะนึกถึงใครนะกาโร่ร่างคอสมิกที่ได้พลังจากพระเจ้านี่ไงเชื่อมไว้แล้วแต่ถ้าเอาเวอร์ชั่นเก่าพระเจ้าอยู่ไหนครับไม่มีอยู่ดีๆก็โผล่มาเลยก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันนะครับว่าการเชื่อมบทวันพันแมนเนี่ยเป็นอะไรที่เชื่อมเอาไว้ได้ดีมากๆนะครับแต่พอมาตัดบทแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้พวกเรารู้สึกว่าในอนาคตพวกเขาจะประติดประต่อเนื้อหาอย่างไรครับซึ่งมันประติดประต่อยากมากๆฟินิกแมนจะโผล่มาในอนาคตได้อย่างไรในเมื่อตายไปแล้วจักรพรรดิเด็กจะอยู่ดีๆแล้วมาเจอฟินิกแมนแล้วกลายเป็นเพื่อนกันได้ยังไงในเมื่อไม่มีบทในการพูดคุยหรือทำความเข้าใจกันเหมือนฉบับใหม่จักรพรรดิเด็กจะสงสัยในตัวของไซตามะได้อย่างไรในเมื่อไม่ได้เห็นความสามารถของไซตามะหรือไม่ได้เอะใจว่าไซตามะนั้นมาอยู่ในรังสมาคมมนุษย์ประหลาดได้อย่างไรและอยู่รอดจนถึงไปขึ้นข้างบนได้อย่างไรอารมณ์ประมาณนี้ครับทุกอย่างมันจะพังพินาศสันตโลไปหมดเลยและอีกอย่างหนึ่งครับแฟนคลับญี่ปุ่นตอนนี้ก็เริ่มจะเดือดแล้วนะว่าทำไมทีมอนิเมะถึงไม่ทำตามต้นฉบับของอาจารย์มุระตะทำไมไม่ทำตามหนังสือรวมเล่มที่มีการวางขายล่ะบางคนไม่ได้อ่านในเว็บบางคนซื้อหนังสือมาอ่านอย่างเดียวแล้วเขาจะงงไหมล่ะคือถ้าคนอ่านหนังสืออย่างเดียวพวกเขาก็จะไม่รู้เลยครับว่ามันมีเวอร์ชั่นนี้อยู่มันคล้ายๆกับการโดนหักหลังครับพวกเขาสนับสนุนด้วยการซื้อหนังสือไป แต่อนิเมะทำออกมาโดยที่พวกเขาไม่เคยเจอเนื้อหานี้มาก่อนครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าคนซื้อหนังสือเนี่ยจะไม่เจอเนื้อหาแบบนี้ครับ จะเจอเฉพาะคนที่อ่านเว็บเท่านั้น และคนที่ไม่เคยเจอมาก่อนอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือคนที่ดูเฉพาะอนิเมะครับ พวกเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้าเขาพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย มันตอนนี้มันโคตรสนุกเลยนะ แล้วมีคนมาดราม่าทำไมว่าเวอร์ชั่นเก่าเวอร์ชั่นใหม่ คือคนที่ดราม่าเวอร์ชั่นเก่าและเวอร์ชั่นใหม่คือคนที่ตามมังงะทุกๆสัปดาห์จากการดูในเว็บไซต์ที่มีการปล่อยออกมาจากลิขสิทธิ์นะครับ คราวนี้ผมพูดอีกนิดนึงครับ ผมเนี่ยโวยวายนะในเพจของผมเลยครับว่าทำไมเขาไม่ทำเวอร์ชั่นใหม่ทำไมเขาเอาเวอร์ชั่นเก่ามาจากไหน คราวนี้ผมก็เข้าไปดูในเว็บของทางการนะครับ มันก็ผมขออภัยด้วยผมอะเดือดร้อนไปด้วยนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยหาไม่เจอ เปิดหน้าแรกตอนที่ถูกมาเรียงเนี่ยมันเป็นตอนใหม่ทั้งหมดเลยครับ แต่ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาบอกว่าคุณต้ามันยังมีการเก็บเนื้อหาเก่าเอาไว้นะครับจากช่องหนึ่งตรงท้ายเลย ซึ่งมันไม่ได้มีการมาต่อกับเนื้อหาใหม่นะครับ คือเขาเอาไปเก็บไว้ในใน <laughs> ในเขาเรียกว่าหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งต้องกดเข้าไปดูครับถึงจะเห็นว่าอ๋อมีการเอาเวอร์ชันเก่าเนี่ยมาเก็บไว้ตรงนี้ ซึ่งผมก็คิดในใจว่าเอามาเก็บไว้ทำมะ ขามอะไรครับ เพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอเข้าใจบางส่วนแล้วนะว่าทำไมแฟนคลับที่อ่านมังงะเนี่ยถึงออกมาโวยวายครับ กับการไม่เคารพอาจารย์มุระตะ กับการไม่เคารพต้นฉบับใหม่ล่าสุด กับการไม่เคารพฉบับรวมเล่ม ทีมงาน เจ ซี Staff คิดอะไรอยู่ ถ้าเอาฉบับนี้มาจะไม่ทำภาคสี่แล้วเหรอวันพันแมนจะตัดจบที่ภาคสามจริงๆเหรอ ตรงนี้ก็ทิ้งคำถามปมใหญ่ๆให้กับพวกเราเลยครับ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับตอนที่เก้า ตอนที่ไม่ทำตามต้นฉบับแก้ไขใหม่รวมเล่ม โอ้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกัน ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนแล้วมากๆ และวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะ คุณต้าบ่นทั้งคลิปเลยครับ